วันนี้จะไปไหนกัน ฮัลโหล ต้นคลิปหน่อย
ไปราชบุรีค่ะ
แล้วก็อย่าลืมเรียกเราว่าอะไรด้วยนะ
ราชบุรี
เพราะว่า
เด้อ
ตลอดเลย
น้องเด้อ
เรียก
ไปไหนกัน
ไปไหนไม่รู้แม่พาไป
เออ ไปไหน รู้ไหมไปรอเล็ก วางได้ไหมแท็บเล็ตอ่ะ ฮะ วางขึ้นรถระวัง ไป โก้ ไปสวนผึ้ง
จุ่มปิ้ง
น่ากินอยู่นะจุ่ม ขวานี่ใช่ไหม นี่เหรอ
ใช่
เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงชนบทราชบุรี 4011
ไปได้ไหมเนี่ย
ตอนนี้กำลังไปไหน
ถ่ายไปก่อน
ไปรีสอร์ทนี่ไงบ้านชมจันทร์เห็นไหม
บ้านต้นไม้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อีก 300 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ขามเตี้ย
อำเภอด่านมะขามเตี้ยทับตะโก
บ้านชมจันทร์ไหนนี่เหรอ
บ้านน้ำหวาน
300 เมตรเหรอ
หมา
สีฟ้านี่ใช่ไหม
นอน ตายแล้วเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยว
นี่ไง
เลี้ยวไปทางไหนเนี่ย
นี่แหละ
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
อ๋อนี่เหรอ
นั่นนะ
นี่ไง
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว บ้าน
เก็บของเลยไหม
ชมจันทร์ อ๋อ นี่เคาน์เตอร์เขา จอดนี่แหละ
เก็บของเลยไหม
อาจจะเอากระเป๋าเข้าไป
เดี๋ยวแม่ดูก่อนว่ามันหลังไหน
อุ้ยจะดันเฮ้ย ถึงแล้ว บ้านชมจันทร์ สวนผึ้ง ดูบ้านพัก ติดถนนนะครับติดถนนทางเข้าสวนผึ้ง เตียงคู่
หมอนในรถอันไหน
ของเรา
ชมพู
บ้านปิดประตู
หมอนนอนอยู่นี่ได้ไหมเนี่ย
ไม่ไปด้วยกันมันอยู่ไม่ได้ ห้องน้ำใช้ได้นะไม่เปิดไฟอ่ะ ไม่ไฟอยู่ไหน เคาน์เตอร์ แต่ก็ไม่มีอะไรอย่างว่าแหละ ตู้เย็นมีไหม อ๋อมีอยู่ ฮะ เอาพ่อล็อกเหรอ นี่ตู้เย็นมี อ๋อเพราะว่าเราไม่มั่นใจก็เลยล็อก มีหลังบ้านอ๋อ วันนี้พาเด็กๆมาเที่ยว Scenery Farm Cafe ที่สวนผึ้งนะครับ มาลงมา ไป เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีอะไรบ้าง Scenery ไม่เป็นไรอ่ะถือแล้วพอมาถือ ซื้อตั๋วก่อนเถอะ คาเฟ่ Scenery Farm Cafe บรรยากาศดีมากๆสวนผึ้งนะครับสวนผึ้ง ทางเข้า อันนี้มี ไปดูสุนัขต้อนแกะดีกว่า นี่เข้ามาข้างในแล้วซื้อบัตรไม่หลายราคา150 200อันนี้พอมานี่มา ครับ เราจะไปดูสุนัขต้อนแกะกันนะครับ สุนัขต้อนแกะ การโชว์ ข้างในก็เป็น เหมือน มีหลายอย่างให้ ปาโป่งเตะบอลมีเกมเหมือนงานวัดคล้ายๆกัน ต้อนแกะ เฮ้ยมาดูดิมา สุนัขต้อนแกะ โอเค เราจะโชว์สุนัขต้อนแกะกัน
สวัสดีและยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Scenery Vintage Farm นะครับ ตรงนี้จะเป็นการแสดงความสามารถของน้องสุนัขนะครับ ในการต้อนสัตว์นั่นเอง
มาแล้วมาแล้ว
มากันแล้วน้องๆสุนัขของเรา
หลายตัวเลย
มาเป็นรถเทรลเลอร์เลยนะครับนี่วันนี้ก็จะมาโชว์ความสามารถนะครับ
สุนัขต้อนแกะ นี่พันธุ์อะไรอ่ะ
ในการต้อนสัตว์นะก่อนอื่นเดี๋ยวผมต้องขอแนะนำนะครับทุกท่านนะครับได้รู้จักกับสุนัขของเราทีละหนึ่งตัวนะครับ จอดรถก่อนนะครับผม มากันมากมายหลายตัวเลยนะพวกนี้ก็เป็นแก๊งสุนัขต้อนแกะสายพันธุ์
โอ้
Strong Arm ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งเรา จะ
Strong Arm
นำมาโชว์ความสามารถให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับก่อนอื่นขอแนะนำครูฝึกก่อนนะครับ คุณครูฝึกไว้ครับ และอีกหนึ่งท่านนะครับ คุณครูฝึกอูครับ ทั้งสองท่านนี้นะครับ เป็นคุณครูฝึกสุนัขต้อนแกะประจำฟาร์มของเรานะครับ วันนี้ครูฝึกเราพาสุนัขมามากมายหลายตัวเลย เดี๋ยวเราจะแนะนำให้ทุกท่านนะครับ ได้รู้จักทีละหนึ่งตัวอ่ะคุณเรียกชื่อลงมาเลยครับ โอลูครับตัวแรก น้องมอนะครับตัวที่สองครับ ลัว น้องวินะครับ
ชื่อเวทอะ
ลิชชี่ แอสเปอร์
นอนแล้วเว้ย
เมอร์ฟี่ ตูน
มาก็เยี่ยวเลยเว้ย
เฟอร์ตัวสุดท้ายน้องเฟอร์นะครับผม
ตัวโน้นเลย
ทั้งหมดนี้นะก็เป็นสุนัขต้อนแกะของฟาร์มเราทั้งหมดเลยนะครับทุกท่านอาจจะจำชื่อกันได้หมดทุกตัวนะเดี๋ยวให้คุณครูฝึกเราเอากลับขึ้นรถก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวเราจะให้คุณครูฝึกเราเลือกสุนัขไว้ใช้งานในรอบนี้นะครับทั้งหมด2ตัวด้วยกันนะครับอ่ะตัวที่ไม่ใช้งานเอากลับขึ้นรถก่อนครับเดี๋ยวเราจะให้
เขาก็บอก
ไปรอคิวด้านข้างก่อนนะ
เคยชิน
คุณครูเลือกตัวไหนไว้บ้างครับ อ๋อมีทั้งหมด2 ตัวนะที่คุณครูฝึกเราเลือกไว้นะครับเดี๋ยวตัวที่ไม่ใช่งานเดี๋ยวเราให้รอเอาไปรอด้านข้างสนามก่อนนะครับขอเสียงตบมือน้องๆบนรถเทรลเลอร์หน่อยครับ
เอาสองตัวไม่เอา ให้พัก
เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับสุนัขทั้ง2ตัวนี้กันก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปชมการแสดงนะครับตัวแรกนะครับชื่อว่าน้องบัวนะครับอายุ9ปีแล้วนะเป็นพี่ใหญ่ ของฟาร์มเรานะครับและตัวนี้นะครับชื่อว่าน้องมอนะครับอายุ 2 ปีนะครับเป็นน้องเล็กนะครับเก่งด้านการต้อนสัตว์ทั้งคู่เลยนะครับ เห็นไหมครับครูฝึกเรายังไม่ออกคำสั่งนะครับสุนัขก็จะยังไม่ไปนะเดี๋ยวพอครูฝึกเราออกคำสั่งปุ๊บก็จะวิ่งไปหาสัตว์ที่เราจะให้ต้อนเลย
อันนู้นบ้านคนเหรอ
พร้อมไหมครับ
ใช่
พร้อมมาเริ่มเลยครับ
ดูฟรีเลย
ที่พัก
ไปครับครูฝึกเราออกคำสั่งให้สุนัขวิ่งไปหาสัตว์ที่เราจะให้ต้อนแล้วนี่ซึ่งสัตว์ที่เราจะให้สุนัขต้อนในวันนี้นั่นก็คือฝูงแกะนั่นเองนะครับวันนี้นะครับจะเป็นการจำลองเหตุการณ์ครับว่าเราจะเคลื่อนย้ายน้องแกะไปยังจุดต่างๆที่เราต้องการนั่นเองนะครับเคลื่อนย้ายน้องแกะนะครับไปถ่ายพยาธิหรือว่าฉีดวัคซีนนั่นเอง
มันก็ดูฟรีแล้ว
พอน้องสุนัขของเรานะครับนำน้องแกะมาถึงจุดที่เราต้องการนะครับครูฝึกเราก็จะสั่งให้วิ่งวนแบบนี้เพื่อกำจัดฝูงให้น้องแกะนะครับอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเพื่อที่เราจะได้ควบคุมนะครับไปยังทิศทางต่างๆได้ง่ายขึ้นนั่นเองหรืออีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นการนับจำนวนฝูงแกะนะครับว่าอยู่ครบหรือเปล่านะครับ อันดับต่อไปที่เราจะให้สุนัขทำนะครับคือต้อนฝูงแกะฝูงนี้เข้าไปหาท่านผู้ชมใกล้ๆให้ทุกท่านนะครับได้เห็นการทำงานของสุนัขของเราอย่างใกล้ชิดเลยนะครับสุนัขต้อนแกะสายพันธุ์ปองอายสายพันธุ์นี้ที่เรานำมาใช้งานนะเขาจะไม่ใช้เสียงเห่าในการต้อนครับเขาจะใช้เพียงสายตานะครับในการจดจ้องการหมอบการ
ไม่มีหญ้ามาให้มันด้วยเนาะ
สายตานะครับจะคอยจดจ้องไปที่ฝูงสัตว์แต่หูนั้นจะคอยฟังคำสั่งจากครูฝึกตลอดเวลาเลยนี่เห็นไหมครับพวกท่าการย่องครับที่เราต้องให้ย่องเข้าไปเพื่อไม่ให้ฝูงสัตว์ตื่นตกใจนั่นเองหากตื่นตกใจนะครับอาจจะทำให้ฝูงสัตว์ฝูงนี้กระจัดกระจาย
โอ้โห
สุนัขหนึ่งตัวนะครับสามารถควบคุมฝูงสัตว์ได้มากกว่า
โอ้ย
500 ตัวเลยนะครับ
เก่งว่ะ
มีแตกฝูงออกไปหนึ่งตัวนะ
สวยมากเลย
นี่ครับพอแตกฝูงออกไปนะครับจะทำให้น้องแกะนั้นตื่นตกใจได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นครูฝึกเราแล้วก็สุนัขนะครับต้องค่อยๆย่องเข้าไปนะครับเพื่อไม่ให้ฝูงแกะตื่นตกใจนั่นเอง
อยากได้สักตัวเนาะ ตัวมันต้อน
ตอนเข้าไปหาท่านผู้ชม ใกล้ๆเลยนะครับอันดับต่อไปนะครับที่เราจะให้สุนัขช่วยกันทำคือต้อนฝูงแกะกลุ่มนี้เข้าซองทางด้านซ้ายมือท่านผู้ชมนะครับซึ่งทางด้านซ้ายมือท่านผู้ชมนะครับจะเป็นฝั่งของจำลอง
เขาบอกว่าเข้าอะไร
เข้าซอง
แยกน้องแกะนั่นเอง
อืม
ตอนเข้าซองด้านหน้านะครับผมตรงนี้นะครับจะเป็นการคัดแยกฝูงแกะครับเป็นการตรวจเช็คน้องแกะนะว่า ถ่ายพยาธิไปแล้วหรือว่าฉีดวัคซีนไปแล้วนะครับอันนี้ก็จะการคัดแยกนะครับ เดี๋ยวคุณครูฝึกเราจะปล่อยน้องแกะออกมาทีละ 2-3 ตัวนะครับ นี่จะเป็นการจำลองเหตุการณ์ครับว่าเราจะคัดแยกน้องแกะครับไปถ่ายพยาธินั่นเองนะครับ ทุกท่านอาจจะสงสัยว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าตัวไหนถ่ายพยาธิไปแล้วหรือว่าฉีดวัคซีนไปแล้วนะครับเราก็จะดูจากใบหูของน้องแกะที่ใบหูของน้องแกะนะครับจะมี number อยู่นะครับหรือว่าวันเดือนปีเกิดนั่นเองซึ่งสัตวบาลนะครับหรือว่าครูฝึกนะก็จะสามารถเช็คจากตรงนั้นได้เลย
อ่ะอยู่ไหม มด ปิดก่อนก็ได้
คลิปปิด
นะครับ
นั่นแหละตัวนั้นแหละตัวเดิม
คลิปแล้วนะ
ครูฝึกเราก็จะปล่อยออกมาทีละ 1-2 ตัวนะครับให้สุนัขทำคือต้อนฝูงแกะฝูงนี้ฝูงนี้ไปขึ้นสะพานทางด้านซ้ายมือท่านผู้ชมนะครับ
อืม ชุด
ดูกันว่าจะสามารถควบคุมฝูงแกะนะครับขึ้นสะพานช่องแคบๆได้หรือเปล่านะครับ
เข้าคอก
สุนัขที่เรานำออกมาใช้งานนะครับฟังคำสั่งเสียงที่แตกต่างกันออกไปนะครับครูฝึกเราจะใช้คำสั่งเสียงนกหวีดนะครับประกอบกับคำสั่งมือเพื่อควบคุมสุนัขแต่ละตัวนั่นเองและสุนัขแต่ละตัวนะครับก็ฟังคำสั่งเสียงนกหวีดที่แตกต่างกันนะครับซึ่งครูฝึกเราก็จะเป่าเสียงนกหวีดนะจะมีเสียงสั้นและเสียงยาวเพื่อควบคุมสุนัขแต่ละตัวนะครับสังเกตดูนะครับเวลาสั่งอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวก็จะหยุดการทำงานนะครับ
มันจ้องจ้อง
แล้วมันจะยอมขึ้นหรือเปล่านะครับตอนนี้ขึ้นโดยดีหรือเปล่าไปครับค่อยๆย่องเข้าไปนะครับเพื่อไม่ให้ฝูงแกะตื่นตกใจขึ้นไปครบทุกตัวนะครับถือว่าทำงานสำเร็จ 100% เลยนะครับสำหรับการต้อนขึ้นสะพานในรอบนี้นะครับ ถือว่าทำงานสำเร็จ 100% เลยนะครับมา ดูน้องแกะหน่อยว่ามีตัวไหนได้รับบาดเจ็บหรือว่าตื่นตกใจหรือเปล่า โอ้เห็นไหมครับพอไม่มีจ่าฝูงแล้วตื่นตกใจได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เดินไม่เป็นทิศทางเลยนะครับขอบคุณน้องแกะหน่อยครับที่ให้ความร่วมมือครับ
โอ้ยดูดูดูเละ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 ดูมันยกัขา
ขอบคุณคร บ เดินไปเช็คหน่อยน้องแกะตื่นตกใจหรือเปล่ามา
อ่ะดูดิ มันขอบคุณ ยกไว้
หมอไปเช็คนิดนึงเดี๋ยวผมเดินสองขาไปเช็คให้ครับเดี๋ยวไปคุยกับน้องแกะให้
นี่ วิดีโอ เออ
ว่ามีตัวไหนได้รับบาดเจ็บหรือว่าตื่นตกใจหรือเปล่านะครับนี่ ต้อนสี่ขาว่ายากแล้วต้อนแกะสองขากันเลยทีเดียวนะครับแล้วตัว
เออ
ไปเลยอันดับต่อไปที่เราจะให้สุนัขต้อนนะครับคือต้อนน้องแกะเข้าซองทางด้านนี้นะครับนี่เป็นการจำลองเหตุการณ์เพราะว่าเราจะเคลื่อนย้ายน้องแกะไปถ่ายพยาธิหรือว่าเข้าบ้านนั่นเองโอ้เข้าไปอย่างง่ายดายเลยนะครับเข้าไปครบทุกตัวเลยเอาหมอมาเช็คหน่อยเข้าครบหรือเปล่าครับหมอ
สามตัวมาแล้วเว้ย
มายืนเฝ้าหน้าประตูหน่อยหมอบอกว่ามันไกลเกินไปเดี๋ยวขอค่อยย่องเข้าไปดีกว่าโอเคยืนเช็คอยู่นะครับเข้าไปครบทุกตัวแล้วนะขอเสียงปรบมือให้น้องๆหน่อยครับ
ไม่ มันฝึกมาไง มันฟังมันก็เคยชินกับการฝึก
เอาละครับการแสดงการทำงานของสุนัขของเราในรอบนี้นะครับก็ถือว่าทำงานสำเร็จ 100% เลยนะครับสำหรับรอบนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับพวกผมทีมงานและน้องๆทุกตัวครับขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ
ก็เหมือนได้ไปแหละ เวลาพูดอะไรมันจะฟังจำใช่ไหม มา
สำหรับโชว์รอบต่อไปนะเวลา
จบแล้ว
จบแล้ว
10:30 เป็นโชว์แกะกายกรรม
แก่กายกรรมอีกครึ่งชั่วโมง ได้ได้ได้เออมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ไอ้นะพระอุ้ม พระอุ้มแบบว่าเดี๋ยวเชื่องเยอะเห็นไหม
จัง ปลอดภัยแล้ว อ้าวยังมาอีกแล้ว <laughs> อ๋อจะต้อนออก จะต้อนกลับต้อนกลับ
ไล่ไปนู่นแล้ว
เก่งนะ แต่มันก็ไม่กัด ไม่กัด โอ้เข้าไปในเดี๋ยว
พันอะไร
อ๋อเข้าคอก
อ๋อ
ไป
พันอะไร
สตรองอะไรสักอย่างหนึ่งสตรองอะไรไม่รู้ จำไม่ได้ ปะ
ให้ทีละอัน
ป่อนยาให้ใบมันเอาปลายใบมันยื่นให้เออนั่นแหละ เออ
ให้มันกัดทีละอัน
ใช่ใช่จะยื่นไปเลยใกล้ๆเข้าไปใกล้
ทีละนิด ให้มันกัดทีละนิด
เออนั่นแหละ เดี๋ยวก็มา นี่ไง เดี๋ยวพ่อให้ด้วย
ดึง
คนละตัวกันอ่ะ
ดึงดึงดึง
มาแล้ว
ไม่กินอ่ะ
อุ้ยเออดึงแรงเหมือนกันนะ อร่อยเลย ในตัวข้างหน้านี่มันยื่นหัวมาเนี่ย เออมันเป็นโน้นเห็นแล้ว เอามา
มันไม่กิน
เดี๋ยวมันก็มายื่นให้มันที่
ให้แล้วมันไม่กิน
อิ่มมั้ง
ทุกตัวเนี่ย
เหรอนี่มาแล้วเห็นไหมน่ะ
เนี่ยเห็นไหมเราจะ
เฮ้ยจับดีๆนะมันดึงอะหลุดไปเลยนะโอ้กระชากแรงมากเลย
เอามันไปกินด้านล่าง
หลุดตัวนั้น จับตรงต้นมันจะไปจับตรงใบมันนะ ให้เลย
เนี่ยมันหนี
เอาต้นใหม่สิ มันอ่อนไปมั้ง
เนี่ยเหรอได้ไหม
มาแล้วนุ่นเออให้มันเลยยื่นไป จะจับใบมันนะ นั่นเห็นไหมมาแล้ว มาแล้ว
จะถ่ายอยู่ไหม
เข้าไปข้างในก็ได้เนี่ย อยู่
เข้าไปไหม
อยู่นอกก็ได้ไม่ต้องไปหรอก เขาตัดขนมันนะ มันเคี้ยวอยู่
กินหญ้าเฉย
มา ก็ไปไหม
ใครก็ได้เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปมาแล้ว
มันไม่เจอ
มันกินยอดมัน มันเลือกกิน โหกัดไปทั้ง อ๋อมันกินต้น
มันเอาแต่ดมอ่ะ
มันกินลำเห็นไหมเนี่ยเอ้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 ย
โยกหัว
ระวังบาดมือนะ เออจับดีๆมันกินต้นมันเนี่ยเห็นนะ อ่ะ
มันไม่มาเลยอ่ะ
<laughs> มันเคี้ยวอยู่เห็นเหรอ เคี้ยวอยู่
ตัวอื่นมันไปเอาจากข้างในอ่ะ
มันก็เลือกกินไงไหนจะกิ่งไหนอร่อยอะไรเนี่ย
กินแต่คนข้างใน
โอ้เยอะเลย อันนี้ไม่หิวกันเหรอเนี่ยย่า ให้ไป
กินไม่กิน
นี่
เอ้ย
แสดงว่าหิวแน่เลยเนี่ย หิวกัน จับดีๆนะ เอาอันใหม่อะกิ่งใหม่กิ่งใหญ่ๆเนี่ย
แล้วนะ
นี่แหละเอานี้มาเอานี้มา อร่อยไหม อร่อยไหม อ่ะ ไม่กินแสดงว่าไม่หิว ตัวเล็กอ่ะ กินเหรอ
อันนี้กินไหม
ลองให้ดู เอาไปละ ป้อนอาหารป้อนหญ้าแกะ เมื่อกี้เดิน บางตัวกินใบ บางตัวก็กิน ต้นมันนะ เห็นไหม ดูไร่องุ่นมีสุข ไร่องุ่นมีสุข เดินมา ชมองุ่น เดี๋ยวนี้ไปโดนเดี๋ยวนั้นพ่อถ่ายรูปให้เร็ว
เอานะ
เข้าไปถือไปเลยเร็วๆเดี๋ยวคนมา หันหน้ามา โอเค ไปเดี๋ยวถ่ายรูปให้ เดี๋ยวเข้าไป มาเร็วมา ไหน ดอกไม้ สวนดอกไม้ โอเคไป เดินไปเดินไปเลยเดี๋ยวพ่อถ่ายให้ โอเค มันไม่มีลูกหรอกช่วง
ไม่มีอะไร
ไร่องุ่นมีสุขเดี๋ยวพามาดูองุ่น พามาดูองุ่นกันนะครับวันนี้เจอองุ่นไหม
ตรงไหน
มันก็เป็นสวนดอกไม้
อ๋อ
นี่ดอกไม้ด้วยนะ สวนดอกไม้ ว้าวสวยนะเนี่ย
พึ่งวะเนี่ย
สวยนะเนี่ย เดี๋ยวจะพามาชมไร่องุ่น เดือนนี้มันเดือนกรกฎา ตอนนี้ยังไม่มีลูกเพิ่งจะเป็นดอกให้ก็ชมดอกด้วยข้างบนเห็นไหม เอากล้องไปซูมที่เห็นไหมเห็นลูกมันไหมนั่นลูกเล็กๆเห็นไหม
อืม
เพิ่งเป็นลูกเล็กๆเองเนี่ยกระจี๊ดเดียว
ก็เห็นไหม
กระจี๊ดเดียว
อันนี้ไง
เห็นไหม
อืม ตรงนี้เยอะเลย
นั่นแหละลูกมันกำลังเป็น
เขาให้เก็บอย่างนี้เหรอ
ใช่ ได้แค่นี้แหละ มันไม่ใช่เก็บอันนี้ยังเก็บไม่ได้
ไม่เวลาอันนี้เวลาให้
ใช่มันจะเป็นลูกลงมาแล้วเก็บตามนี้แหละ
เนี่ย
อ่ะถ่ายเขาดูเอากล้องซูมไป กล้องซูมไป ถ่ายไม่ได้เลย
พรเห็นไหม
ใกล้จะถึงสวนผึ้งแล้วอันนี้แม่น้ำน้ำอะไรนะ ไม่รู้เหมือนกัน เข้าแล้ว
น้ำอะไรไม่รู้จัก
เราออกซ้ายใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่ให้ออกซ้ายเนี่ย ไหนวะเอาให้ตรงไปก่อน ถนนโล่งเลยนะ ข้างหน้าก็เป็นภูเขา สวนผึ้ง39 กิโล มือนิ่งๆเลยเนี่ย
ปิดคลิปยังนะ ข้างบนใช่ไหม
ข้างบน
ตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไรเลย
ถ่ายทางเข้าใช่ เวลาพ่อทำคลิปมันจะได้มีรูปเบียร์มันไม่มาเลยเร็ว นี่เป็นอะไร
ก็อยากเห็นที่พักแล้วเสียวเป็นไง